สวัสดีครับ เขาบอกให้ผมมาวิเคราะห์ข่าวคนเดียว วันนี้ไม่มีโดนัลด์ทรัมป์มาด้วย ฉะนั้นผมก็จะวิเคราะห์ข่าวจากเปียงยาง เปียงยางข่าวสดวิเคราะห์ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ โดนัลด์ทรัมป์หายหัวไปแล้ว โดนัลด์ทรัมป์หายไปไหนไม่รู้ แต่ผมรู้นะว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะไป บัญชาการซ้อมรบครั้งใหญ่ ที่ คาบสมุทรเกาหลีข้างล่างบ้านผมนี่แหละ มันกล้าหาญยังไงนี่มาที่มันจะมาซ้อมรบอีกแล้ว เกาหลีใต้ญี่ปุ่นทรัมป์กำลังจะซ้อมรบ ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินส่ง เรือดำน้ำส่งเฮลิคอปเตอร์ หาเรื่องผมอีกแล้วนี่มันยั่วยุกันจริงๆและถ้าสมมุติว่าซ้อมจริงแล้วก็ ผมรับรองไม่ได้นะว่า จะไม่เกิดเรื่อง เพราะว่า ผมอุตส่าห์บอกว่าจะชะลอที่จะไม่ยิงขีปนาวุธไปที่เกาะกวม สี่ลูก บอกว่าจะรอให้ทรัมป์ตัดสินใจ ตัดสินใจว่าจะเอาอยัางไงเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมจะรอ ว่าทรัมป์เอาไม่เอายังไงกับผม แต่บอกได้เลยว่าถ้ายิงแล้วก็ ผมยิงแม่นมากไปลง ที่เกาะกวมนี่สี่ลูกเต็มเต็มสี่ลูกเต็มเต็ม ลงตรงเหนือ น่านฟ้าญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ไปลง บอกได้เลยว่าไอขีปนาวุธพิสัยไกล ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ยผมทำได้เรียบร้อย รับรองว่า แม่น รับรองว่า โดนัลด์ทรัมป์ พังสลายแน่ๆคุณว่าโดนัลด์ทรัมป์กับผมนี่ใครจะอยู่ในตำแหน่ง ยาวกว่ากัน ผมว่า นี่อีก ไม่กี่เดือนนี่สงสัยทรัมป์จะหลุดจากตำแหน่งแล้ว น่าเสียดายนะถ้าทรัมป์หลุดจากตำแหน่งก่อนผมแล้วก็ ผมคิดว่าผมก็จะขาดคู่ซ้อมคนสำคัญ ตอนโอบามาอยู่นี่ ไม่สนุกเลย โอบามานี่เขามวยสากล ชกไม่สนุกผมเนี่ยมวยวัดทรัมป์ก็มวยวัด ขึ้นเวทีผมกับทรัมป์นี่สนุกมาก ถ้าทรัมป์เกิดถูกเขาตัดสินไล่ออก จากตำแหน่งประธานาธิบดีผมก็เหงาแย่เลยเนี่ย และนี่มันยังไงครับล่าสุดนี่ผมวิเคราะห์ข่าวดูข่าวจากจากเปียงยางนี่นะ เรือ พิฆาตอเมริกัน แมคเคน จอห์นแมคเคน ไปชนกับเรือขนน้ำมันตรงสิงคโปร์ ตรงช่องแคบมาลากา เรือรบภาษาอะไรครับ ทำไมขับยังไงครับ จะมาขู่เคออะไรผมแถวนี้ยังไม่ทันไรเลยไป ชนกับเรือขนน้ำมันที่ ช่องแคบมาลากา นี่นักข่าวของเกาหลีเหนือก็บอกผมนะว่า นี่ยังหากันไม่เจอเลย หายไปสิบคนเนี่ยทหารเรือของจอห์นแมคเคนนะเรือพิฆาตลำนั้นผมส่องกล้องดูเนี่ยผมรู้หมดเลยว่าไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินมากันที่มันอยู่แถวนี้มันไปไหนบ้างยังไงจอห์นแมคเคนมันก็จะมาใกล้ๆแถวนี้แหละแต่ว่าก่อนที่มันจะมาถึงแถวนี้นี่มันไปชน มันชนกับอะไรไม่ชนมันชนกับเรือขนน้ำมัน นี่มันเป็นโลกที่สามหมดแล้วอเมริกันทรัมป์มานี่อะไรอะไรมันทรุดโทรมไปหมดเลยครับ แต่วันนี้เนี่ยเช้าวันจันทร์เขาบอกว่าเขาจะซ้อมรบ ครั้งใหญ่ เกาหลีใต้ ซ้อมนี่ตั้ง ข้อสมมุตินะว่าเกาหลีเหนือของผมเนี่ยจะไปบุก ไปยึด เกาหลีใต้ มักกัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นี่จะตั้งรับผมยังไง ตั้งรับไม่สำเร็จหรอก มาเรื่องอะไรที่ผมจะยกทัพไปยึดล่ะผมเอาปืนใหญ่ที่วางเรียงอยู่ตรงชายแดน ไอ้ตรงเส้นสามสิบแปดเนี่ยผมตะลุมสั่งกดทีเดียวสั่งยิง ยิงยิงยิง สามพันกระบอกยิงตุ้มตุ้มตุ้มลงไปที่ โซลเมืองหลวงเกาหลีใต้ จะเหลืออะไร เขาก็รู้เขาก็บอกมาตลอดว่าอย่าไปยั่ว คิมจองอึนนะคิมจองอึนนี่วันนั้นอารมณ์ไม่ดีสั่งยิงสั่งรบได้แล้วก็ยุ่งกันไปหมดนะ พวกนี้ไม่รู้จักอะไรละ <laughs> ไม่รู้จักผม บอกแล้วว่าผมนี่ แกล้งบ้าไปอย่างนั้น แต่ความจริงผมว่าทรัมป์เนี่ยบ้ากว่าผมนะทรัมป์เนี่ยบ้าจริงๆนะ ผมเนี่ย แกล้งบ้าไปอย่างนั้นเพราะว่าถ้าหากผมไม่แกล้งบ้าแล้วก็ มากันมันเล่นผมมานานแล้ว บอกว่าจะคว่ำบาตรผมไปหาสหประชาชาติมี คณะมนตรีความมั่นคงมติคว่ำบาตรผมอีกไม่ให้ผม ขายถ่านหินไม่ให้ไปขายเหล็ก ไม่ให้ขาย อาหารสัตว์ปะโถ พวกนี้ไม่รู้อะไร ผมแอบขายไปใครจะรู้ พี่ใหญ่จีนผมนี่ก็ผมก็เข้าใจลำบากใจทรัมป์ไม่กดดันเรื่อยโทรศัพท์ไปสีเล่นมันหน่อยเล่นไอ้คิมหน่อย เล่นงานไอ้คิมหน่อยมันซ่ามันกลาง ผมก็กระซิบโทรไปหาพี่สีเขาบอกพี่สีก็พี่สีก็เล่นละครไปพี่สีก็บอกทรัมป์ไปว่าเออกำลังกดดันมันกำลังเล่นงานมัน ฮ่าพี่สีนะ เรารู้กัน เรารู้กัน ถ่านหินไม่ส่งพี่สีก็ประกาศนะว่าไม่ส่งไม่รับจาก เปียงยางละเพราะว่าเด็กเกเร ไม่เป็นไรพี่สีส่งคนมาเดี๋ยวผมส่งไปโน่น รัสเซียแล้วพี่ไปรับที่โน่น ง่ายๆสบายมากแต่ว่าพี่สีจิ้นผิงนี่รู้ไหมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหักหลังพี่ เขาสั่งให้สอบสวน พี่ไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญานี่เขาใช้โน่นนะสามศูนย์หนึ่งนะผมตามเรื่องเขาอยู่สามศูนย์หนึ่งนี่ก็คือว่าไอ้กันเนี่ยมันมีสิทธินะที่จะสั่งลงโทษพี่โดยไม่ต้องบอกกล่าวใครไม่ต้องไป ดับเบิลยู ที โอ ไม่ต้องไปไหนไหนทั้งนั้น อยู่ดีๆก็จะประกาศขึ้นภาษีสินค้าจีนที่ไปที่นั่นแล้วก็ ลงโทษ ปิดล้อมพี่ ผมรู้เขาก็ต้องการกดดันพี่นั่นแหละจะมากดดันผม พี่รู้ทัน พี่รู้ทันพี่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนักแล้วก็พี่ก็รู้ว่าทรัมป์เนี่ยมันเป็นนักต่อรอง แล้วรู้ไหมว่าผมก็เป็นนักต่อรอง เขาต่อรองเขามีนิวเคลียร์เยอะแยะผมก็ต้องสร้างต่อรองขึ้นมาผมก็สร้างนิวเคลียร์ผมบ้างแล้วมันก็ดูถูกผมนะบอกว่าไม่มีทาง เกาหลีเหนือเจ้าคิมเนี่ยมันจะรู้อะไรมันไม่มีทางที่จะทำนิวเคลียร์ได้อ่ะเห็นไหมล่ะ เดือนที่ผ่านมาผมทดลองไปแล้วสองครั้ง ยิงไกลไปโน่นเลยพันกิโลเลยลงไปโน่นไปถึง ฮาวายนี่สบายสบาย ข้ามไปแคลิฟอร์เนียนี่ผมทดลองเล่นละถึงแน่ๆมากวนผมเมื่อไหร่มายั่วผมเมื่อไหร่แล้วก็วันดีคืนดีจะยิงให้ดู เอายิงเล่นเล่นโกกวมก่อน ยิงที่กวมให้ดูก่อน ว่าแม่นและก็ ใกล้กับบ้านเขา ถ้ายิงกวมได้ ฮึดอีกหน่อยโน่นไปถึงแคลิฟอร์เนียไปถึงบ้านเขาแน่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  แต่ว่า ตื่นเช้าวันนี้ผมโกรธมากนั่งอยู่ที่เปียงยางส่องกล้องไปดูมาแล้วเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มากันมันมาแล้ว มามาอยู่ตรงนี่แหละตรงทะเล ตรงคาบสมุทรเกาหลีนี่แหละญี่ปุ่นก็มาซ้อมกันใหญ่ ซ้อมกันใหญ่ มีลูกหลงมาโดนบ้านผมเมื่อไหร่แล้วก็ยุ่งนะผมไม่รับรองนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และจะมาขู่ผม ก็จีนเขาอุตส่าห์บอกว่าให้หยุดทั้งสองฝ่ายใช่ไหมล่ะผมก็ลองหยุดให้ดูครึ่งก้าวแล้วผมก็ไม่ไป ไม่ยิงขีปนาวุธไปก่อกวม ทดลองดูสิทรัมป์จะรักษาคำพูดไหม ไม่เลยก็ยังซ้อมรบอยู่ ซ้อมรบอยู่ซ้อมไป ก็แปลว่าทรัมป์ไม่พร้อมจะเจรจากับผมไม่พร้อมจะเจรจาก็ไม่ต้องเจรจา ผมไม่ถอยอยู่แล้วจะมาขู่มาบังคับ มากรังแกกันนี่เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นคอยดู ถ้าซ้อมรบนะผมตรวจข้อมูลข่าวกรองผมเช้านี้ตรวจแล้ว ซ้อมวันจันทร์วันนี้ยี่สิบเอ็ดสิงหาไปจนถึง ยี่สิบสี่วันพฤหัส ผมจะให้โอกาสถึงวันพฤหัส ถ้าซ้อมรบกวนใจผมมากนักผมจะยิง ลูกใหม่ให้ดู ยิงลูกใหม่ตูมไปโน่นเลย เกาะกวมก่อน ฮาวายตามมาแล้วก็มาแคลิฟอร์เนีย แล้วดูซิว่า ใครจะบ้ากว่าใคร ใครจะบ้ากว่าใครเพราะว่าทรัมป์นี่ ด่าผมเดี๋ยวก็ชมผมเดี๋ยวก็ด่าผม เดี๋ยวก็หาว่าผมประสาท เรียกผมว่าไอ้ไอ้อ้วน คอยดู ไอ้แก่คอยดู คอยดูว่า ถ้า คิมน้อยเดือดเมื่อไหร่แล้วก็ทรัมป์แก่จะต้องลำบากแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็ถูกผมหลอกแล้วใช่ไหม ว่า ถ้าหาก ผมซ้อม ขีปนาวุธใหม่เขาจะลงโทษผม ผมก็เลยบอกครับว่าผมจะยิงกวม ยิงกวมเสร็จผมบอกว่าผมหยุดก่อน เขาก็นึกว่าอ้อเขาสำเร็จแล้วทรัมป์มันเด็กทรัมป์คิดแบบเด็กๆโง่ๆคิดว่าพอผมจะรอก็เขาก็ประกาศชัยชนะว่าอ้าฉันชนะไอ้คิมละไอ้คิมกลัวฉันละ หารู้ไหม ว่าแปลว่า ผมสามารถลุยเข้าไปถึงเขตกวมแล้วถ้าผมหยุดกวมเขาพอใจแล้วใช่ไหม แต่ก่อนนี้ผมแค่ทดลองอย่างเดียวเขาก็โวยวายลั่นตอนนี้ผมทดลองแล้วทดลองอีกเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้ ตอนนี้ผมก็บอกจะระเบิดกวมเขาก็เลยตกใจใหญ่ ทำเป็นซ้อมจะยิงสวนมาสวนมาจากแคลิฟอร์เนียสวนมาจากฮาวาย พอผมบอกว่าอาหยุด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 ผมจะรอตัดสินใจ ให้ทรัมป์คิดใหม่ ก็ก็ทวิตเลย นึกว่าผมไม่ได้ตามทวิตเขาเหรอผมตามทุกวัน ทวิตเตอร์ของทรัมป์บอกว่าโอ้ดีเลยฉลาดมากไอ้คิม ที่คิมหยุดได้นี่แสดงว่ากลัวอเมริกาแล้ว <laughs> <laughs> เห็นไหม เห็นไหมว่าผมสามารถหลอกทรัมป์ได้ตอนนี้ผมก็ขยับเข้าไปถึงทรัมป์ ถึงตอนเกาะกวมแล้วต่อไปผมขยับไปฮาวายฮาวายเสร็จผมขยับไปแคลิฟอร์เนีย หวังว่าทรัมป์คงอยู่ในตำแหน่ง วันนั้นนะ ไม่ช้านี่แหละ อย่ามานึกว่าบีบผมแล้วจะสำเร็จอย่านึกว่ามีมาตรการคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ แล้วจะทำให้ผมหยุดได้ No no way no way ผมอยู่ผมอย่างนี้แหละเก่งจริงมาลุยสิ เก่งจริงถล่มผมสิ มาถล่มเกาหลีเหนือแล้วนึกว่าเกาหลีใต้จะรอดแล้ว นึกว่าญี่ปุ่นจะรอดแล้ว นึกว่าจีนเขาจะยอมให้คุณถล่มผมแล้ว คุณไม่รู้หรือว่าผมตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยจีนรัสเซียเขาต้องปกป้องผม เขาต้องดูแลผม คุณนึกแล้วว่าคุณมาถล่มที่นี่แล้วมันห่างบ้านคุณ คุณมาซ้อมรบที่นี่แล้วห่างบ้านคุณแล้วผมจะไม่ทำอะไรคุณละ <laughs> คุณมาถล่มแถวนี้ซ้อมรบแถวนี้ผมโยนระเบิดตูมไปที่บ้านคุณ โยนได้ละ แต่ก่อนนี้คุณนึกว่าผมทำไม่ได้วันนี้ผมทำได้แล้ว ฉะนั้นเช้านี้ขอเตือน โดนัลด์โดนัลด์เตือนคุณคุณมาซ้อมรบแถวบ้านผมผมหยุดให้คุณคิดใหม่ คุณคิดแล้วคุณก็ยังไม่หยุด คอยดู คุณซ้อมวันนี้ผมจะดู และคุณอยู่ที่วอชิงตัน ดูขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่าลืมเช้าพรุ่งนี้ สุริยุปราคาเต็มดวงแปลว่าคุณถึงคาดแล้ว คุณถึงคาดแล้วคุณเปิดซ้อมรบวันที่ดวงอาทิตย์มืดมิดไปทั่วอเมริกาคุณรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร คุณต้องรู้นะว่าคุณกำลังตกอยู่ในฐานะที่เสี่ยงอันตรายเหลือเกินผมให้หมอดูเกาหลีเหนือมาบอกผมแล้วคุณตายลูกเดียว คุณจะต้องตายลูกเดียวเพราะว่าคุณซ้อมรบวันที่ ดวงอาทิตย์ดับมืดเหนือท้องฟ้าอเมริกา จำไว้ โชคดีวันนี้ เขาไม่ชวนคุณมาทะเลาะกับผม ฉะนั้นผมได้ฉายเดี่ยวได้วิเคราะห์ข่าวแทนสุทธิชัย จำไว้ จำไว้ว่าวิเคราะห์ข่าวต้องมาจากตัวเป็นๆอย่างผมต้องรู้ว่า คิมน้อยคิดอย่างไรต้องมาถามคนนี้คนนี้คนนี้ แล้วเจอกัน แล้วเจอกันทรัมป์ แล้วเจอกันอย่าหนีผมไปไหน อย่าดู สุริยุปราคาเต็มดวงด้วยตาเปล่าด้วยนะมิฉะนั้นคุณตาบอดแล้วคุณจะหาว่า ผมไม่เตือน ไปก่อน ไปก่อน เจอกัน เจอกันบนท้องฟ้า จะส่งขีปนาวุธไปทักทายคุณ เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอน สวัสดี